หลงป่า EP 3หลงป่าหลายครั้งแล้วนะ แต่ทำไมมีหลอดหัวใจเนี่ย ความเดิมตอนที่แล้ว ฮ่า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 ฉันคือพระเจ้าฉันจะให้แกเหลือแค่100หัวใจเท่านั้นฉันไม่ให้แกเป็นอมตะอีกต่อไป รวมถึงเจ้าเลยนะ ไม่ สวัสดีปุนโอเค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  ต้องมีกี่เสียงกันเนี่ย มีเสียงเดียวเดี๋ยวแล้วเมื่อกี้คือเสียงอะไร มา เดี๋ยว ไปหาอาหารมาเหรอเนี่ยมีน้ำผึ้งอะไรเนี่ย หากลับบ้านไม่ได้อะ <laughs> จะบอกทำไมเราก็รู้อยู่แล้ว แต่เอ๊ะ ต้องล่าแล้วล่ะล่าล่าสัตว์โอ้ย นี่ โอ้ยสลบเลยเนี่ย สลบเลย ตื่นขึ้นมาทีนึงเมื่อกี้วัวขวิดเราเทียบตายเจ้าแควดเนี่ย ใช่แล้วใช่แล้วฉันเห็น ไม่ใช่ ใครเนี่ย เจ้าคนป่านี่นะ เอาเนื้อสัตว์ไปล่อหัวใจ นี่ อุ้ยอีกแล้ว หิวจัง โอ้ยอะไรเนี่ยบอกว่าหิวตอนนี้ เพิ่งสลบไปเนี่ยหิวเอาไปเนื้อไป เอาเนื้อไป เอาสิ แต่ไม่แน่ใจว่าจะอร่อยหรือเปล่านะลองกินดูสิ แต่ว่าอันเนี้ยกินแล้วมันมีสารพิษนะกินแล้วสามารถอึได้ด้วยนะ ก็ลองเล่นดูสิ ไม่ใช่ลองเล่นลองกินดูเห็นไหม จะมาอึตรงนี้นะ ได้ได้ได้หาที่อึแป๊บนึงโอ้ ตดไปสิ มันหลงป่าไหม ฉันอยากว่าฉันกิน ฉันได้ยิน เฮ้ยวัวอีกแล้ววัวอีกแล้ววัวอีกแล้ว ปีนต้นไม้ปีนต้นไม้ปีนต้นไม้ วัวอีกแล้ววัวอีกแล้วฉันฆ่ามันเรียบร้อยแล้ว จริงด้วย นี่แน่ เว้ยทำไมต้นไม้เหลือแค่นั้นเองอะฉันก็ไม่รู้ฉันเต้นก่อน โอเค กดติดตามตอนต่อไป